มาทำอะไรน่ะ
นี่มาอยู่บนนี้
มาจับปลาข่อนเหรอ
มาจับอีกช่วยกัน
มันไม่หล่นด้วยนะแม่
ดูว่าก็เอามือจับด้วย
ปีนหรอปีนมันเลย
เอาปีนมันลงมาเนี่ยมันอยู่ไหน เนี่ยมันอยู่ไหนแล้ว นี่ไงนี่ไงมันตรงนี้ ปลาซิวน้อยตัวนี้
อืม
ปลาซิวน้อยของเราเหรอ
เอาไปใส่เบ็ดได้ตัวเริ่มเลย
เออให้มันอาบน้ำไงลูก
มันอาบน้ำเหรอ
ครับนี่ตัวนึง
ใคร อีกตัวนึงเหรอ
เอาแบมือที่เราแบมือไม่ต้องใส่นี่หรอก นั่นเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วมันอยู่ในสวิงมาเห็นไหม เออ
หล่นแล้ว
อืม ได้กี่ตัวแล้ว
ปลาซิวมาสูงใช่ปะ
มันไม่หล่นเลย
อืมไม่ได้แล้ว
แม่นี่
ปลามันไม่หล่น
ฮะ
เอาเฟืองมาโปะโปะไว้
พูดถึงอะไรป้าดีนะ
ปลาที่มันมาดู ย่างพื้นมันติดลงมาอยู่
นี่ไงนี่ไงปลานี่ไง
ต่างอยู่แล้ว
นี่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 
เต่ามากก็ต้องเต่าลงมา
นั่นแหละตรงมือแม่เลยนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละซ้ายซ้ายซ้ายดิซ้ายตรงนั้นแหละ ซ้ายตรงขึ้นขึ้นเออ
อ้าวเอามือจับโลดอุ้ยลูกปลา ลูกปลานี่
นิน
ไม่ใช่ลูกปลาเค็ง หว่าให้แม่เปื้อนดิสิดอกนี้
มันไม่มีหนวดเหรอ
เออมันไม่มีหนวดหรอก
มันยังไม่มีหนวดเลยเหรอ
ครับอ้าวปลาซิว
นู่นปลาอยู่ฝั่งนู้นไปซ้อนเอาหน่อย ไปซ้อนเอาน่ะตรงนั้นน่ะ
ดูเองเลยนะเนี่ย
เออก็รู้อยู่รู้เองนั่นแหละ เก่งสุดๆเลย
เมื่อกี้เห็นกบกระโดดอยู่ตรงนู้น
นั่งได้
ดูไกลๆดิ
เดี๋ยวค่อยไปจับ
โดนเข้าป่าไปเลย
มีแต่ปลาซิวเนี่ยนี่เนาะ
เห็ดบวกมาเยอะล่ะ
เลย
ทำบวกมันไว้ทำบวกไว้ไปเข็งไปเข็ง
เร็ว
นี่ได้เหรอ
จับตูดมันได้จับตูด จับตูดมันยกแล้วก็
แมงดาด้วยน้อง เออ ไม่ใช่ตอดพวกนี้น้องจะเลย
ระวังแล้วต่อเด้อ
ไม่ตอดตัวนี้ไม่ตอด ตัวนั้นไม่ตอดปลาไอ้นั่นมาเคยจับแล้ว
เทมันดิเทมันเทมัน
ปลาใส่หนึ่งไงนี่
โอ้
ปลาไม่ตอดตัวนี้
ตัวนี้ไม่ตอดหรอมัน
นู่นไปเอาไอ้ไปเอาสีส้มๆมาไปมันเทง่ายกว่า
เออเอาสีเดียวเอาทีเดียวส้มตักเอาเลย เทเป็นบวกไว้ มันอะไรนี่
ครับแล้วมันอยู่ไหน
ก็ดูดิมันดูดูมันบ้อนดิมันจะบ้อนน่ะ เอามาก็ดูดิมันบ้อนป้อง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 น่ะ เอองมเลยงมเลย
โอ้อีหลีอีหลี
เจอเปล่า
ขุด
ปลาช่อนไม่เจอปลาช่อน
ไหน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ปลาช่อนอยู่ไหน
ปลาคอปลาคอ
เฮ้ย
อุ้ยปลาคอปลาคอ
เฮ้ย
แม่ปลาคออยู่ไหน
ปลาคอ
ไปไหนแล้วว่าปลาคอนี่
ลงดินลงดิน
อืมเจอแล้วเจอแล้ว โอ้
ไหน
โอ้ โอ้
นั่นแหละ
โอ้ย
โอ้
วิ่ง รอด
มันไม่เข้าไง เทศบวกไว้ มันลงห้อยตีนเนาะ
เอานี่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 
ไหน
นี่นี่นี่มาจับได้
จับได้เหรอ
เอาแม่ลงไปไหนนาง
โอ้มีแต่ปลาซิวเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มามันทำบวกทำบวกไว้นะ ป้าหวานบอกเก็บข้าวอยู่
เฮ้ย
ฮะ
ป้าหวานก็เก็บข้าวอยู่
เออ
นู่นมาไปตรงนู้นนู่นไปตรงตาตาน่ะไปนู่นปลากำลังไหลลงมาจากน้ำตกเฮ้ยปลาคอวิ่งไปนู่นนู่นนู่นน่าจะปลาดุกหรือเปล่าน่ะ
ไม่ใช่ปลาช่อนตัวเมื่อกี้อะไรนะ
ไปจัดการเอาตะกร้าธันวาน่ะ
ว่าไปที่เรา ส่งว่าไป
นู้นน่ะปลามันไหลลงมาแล้วน่ะเต็มเลยน่ะไปดูนู่น
เอาไปปลา
เออ
จะปลาอะไร
ปลาหลดเปล่า มีปลาหลดเปล่า
โอ้ยเจออีกแล้ว
แม่ว่าจุปลา
โอ้ยทำไมไซส์มันเล็กแท้ล่ะ
แม่ว่าจุปลา
เอามาจับได้ใช่ใช่
มันปลาคอมันบืนไปแล้วบุญ
นี่มาจับได้ตัวนี้มาจับได้
บุญบุญปลาคอนั่นบืนบืนเลยนั่น
มาเร็วเร็วเร็ว
ไหน
นู่นตรง
มันบืนมันบืนมาแล้วเร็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 ว เร็วเร็วสิโอ้ย หนูมันจะบืนไปแล้วนะ
ไหน
นู่นตรงตาตาไปเดินไปนู่นแล้ว โอ้ นั่นแหละเห็ดบวกไว้เหยียบไป
จะได้กินไหมล่ะวะ
เอาปลาซิวด้วยหลานนะที่ล่ะไปทอด
จับไง เฮ้ยมา
ไหน
เจอ
โจไร
มา
โจไร
พับขากางเกงขึ้นดิ
ปลาเหรอ
เผื่อได้ขับรถไงเปื้อนรถ
บอกคือข้างนี้นะ ฮะ
ว้า
ฮะ
ดิ้นดิ้นดิ้นใส่หน้าบา
ขับมอไซค์บ่
เออ
เลยแม่ปั๊มดิ้นใส่หน้าบา
เออ
มันฟงเหรอ มันฟงไหม ไม่ฟงเหรอ
มันดิ้นใส่หน้าบา
อ๋อมันดิ้นเหรอไม่ฟงใช่ไหม
มันดิ้นใส่หน้าบา
หนูมันไปจับตรงตาตาปะปะคอตัวเบอเริ่มเลยนะ นู่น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  นะตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเครื่อง แต่ในนี้ต้องเยอะแน่ๆเลยว่ะค่อยจับตอนจบ
อืมมันเป็นบวกนะนั่นตรงฟางแหวนตรงน่ะตรงต้นข้าวน่ะ นั่นนั่นน่ะแม่ นั่นอยู่กองฟ้าน่ะ
เออเดี๋ยวก่อนแล้วเนาะตาว่าให้ให้ไปไล่มาแต่ผุ่น
แม่ไปจับตรงที่ตา
มันก็มาที่เรา ก็เดินที่เรามา มา
เปิดเบิ่งบนเครื่องมันเปิดบนตัวเหยียบ
นี่ นี่นะ
โอ้ตะโขกมันสิมีเว้ย มาห้อยรถน่ะ
เอานี่นะ
นั่นมันตัวเหยียบน่ะ
นี่นะ
พูดล่องพุ่นเออนั่น
นี่
เออเปิด
โอ้ยดีว่ะว่าเอ้า
ปลาแรดไม่ได้กินครับ กินปลาซิว
โอ้ยไงสุดเลย
เอามาวัดปลาบึกก็ตัวใหญ่ไอ้ปลานั่นน่ะปลาสวายน่ะ
แม่เราบ้านเราไม่มีปลาสวาย
ปลาเทโพป่ะปลาปึง
บ้านน้าบัวที่มีปลาสวาย
ข้าวป่ะ เอาคือว่าบ่เสียบ เมื่อวานก็เลยได้กินปลาทะเล
ปลากระป๋องบ่
เออ
ปลาซาดีน
แป๊บเดียวเลยนะไม่ถึงหนึ่งนาที
คนที่เดียวที่ตุ่มนะ
ปลาเข็งอยู่ไหน
พ่อจะตักมานี่ไง
ฮะไก่ที่บ้านเราบ่ เออพ่อเอามอเตอร์ไซค์เออไม่ได้เออพ่อเอามอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ เดี๋ยวหนูเอารถไถไป จะได้ไถอะไรไหมนั่น
โอ้ย
เอาตัวหมาปลาไหม
ปลาคอนบ่
พี่บัวเจ็บไปหน่อย
โอ้ย เอาเอาจับนี่ไงปลา
พี่วาวาทำอะไรครับ
ปลาใส่ใส่กระมังนี่เอาจับใส่มันกระมัง จับใส่กระมัง เก่งมาก
พี่วาวาทำอะไรครับ
พี่บัวเก็บปลา
ปลาอะไร
ปลาเข็ง
ปลาเข็งบ่อะไรคือปลาเข็งกันปลาคอมีไหม
เอาตัวนี้
มันยังไม่เจอเลยพ่อขุดดินอยู่ ปลาคอหน่อยโอ้บืนเร็วไอ้ปลาคอ
อุ้ยคุณพ่อเจอแล้ว อ้าวว่าหยิบเลย
โอ้หลุดมือเลย
อ้าวว่าหยิบที่เล่า
ปลาหลดไม่มีบ่อ้าวปลานี่ นี่ เฮ้ย บอกว่าไม่จับ
ว่าไม่ไม่จับเลยตัวนี้นะ
โอ้ยหนู
ไปดูไปไหน
โอ้ยอย่าถีบเลยลูกโอ้ยอย่าเหยียบที่เลยอย่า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 ทืบอย่าทืบ
มันจะฟ้อง
มันฟงมันฟง นี่นี่พอได้ปลาแล้วนี่ดูดูนี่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 
ไปไหน
ก็ว่าไม่จับมันน่ะ
ไปดูไปไหน
เออเดี๋ยวมันก็มาลูกนี่พ่อจะจับปลาดุกแล้วนี่ อย่าทืบอย่าทืบอย่า
ปลาวาสนุกไหมครับ
ไปดูไปไหน
โอ้
เดี๋ยวพ่อมองก่อน